เพราะเพลงดังตอนนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยทุกคนก็ขอค่ะ แต่ที่ไม่ค่อยได้โชว์บ่อยก็คือ skill การร้องลูกทุ่งแท้แบบนี้คุณผู้ชม เพราะเอาเข้าจริงขึ้นชื่อว่าเป็นศิลปินตลก ก็ผูกพันกับวงการเพลงลูกทุ่งอยู่แล้ว งานนี้พี่หน่อยบอกโอ้ตื่นเต้นมาก ไม่คิดว่าจะได้มาร้องแบบเต็มๆแต่พร้อมนะคะ เพราะว่าไม่ได้มาลุยเดี่ยว ยังมีทีมเชิญยิ้มมาอีกค่ะ
ขอหนุนตักนา จนสางอรุโนไทย ยอมแม้สิ้นใจ เส้นสวงแด่ปวงเทวา
ส่วนคนนี้คิวแน่นเอียดเลยคุณผู้ชม บอกเลยว่าวันที่ถ่ายทำสารพันลั่นทุ่ง นายโยงของเราวิ่งอยู่ สาม งานนะคะ ถึงจะคิวทองแค่ไหนแต่เต็มที่ทุกโชว์ค่ะ คือปกติหลังๆจะคุ้นกับลีลาการเล่นฉ่อย พอให้เลือกร้องเพลงลูกทุ่งก็เนี่ยนะคะ โชว์ลูกคอเป็นพิเศษหลายเพลงเลย แต่ละเพลงที่เลือกออกมาเป็นของรุ่นครูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อไวยพจน์นะคะ หรือของพระพรพิรมด้วยและที่สำคัญคือมาโชว์ลีลาการเล่นแฮนแพนด้วยนะคะ เป็นเพลงอะไรคุณผู้ชมต้องรอติดตามกันเอง นะคะ รวมถึงนี่เป็นการกลับคืนหน้าจอพร้อมกันของทีมเชิญยิ้มค่ะ นอกจากนายโยงนะหน่อย นี่คนนี้เลยน้าเฉินนะคะ ก็คุ้นเคยอยู่กับคณะเชิญยิ้ม แล้วก็อยู่กับวงลูกทุ่งเสรีพุ่มพวงมาก่อน สมัยดังๆเมื่อ สี่สิบ กว่าปีก่อนโน้นเลยค่ะ ก็บอกว่าไม่รู้ว่าการเจอกันของทั้งสามคนเนี่ยจะเพลงเพราะหรือว่าจะฮาแบบหลุดๆกันแน่นะคะ
อ่าก็ก็เจอกันอยู่เรื่อยๆครับนี่ในรอบกี่ปีแล้วพี่ไม่ได้เจอกันเราพี่พี่เฉิน
ไม่ได้จ
ไม่ได้จำก็จำไม่ได้แล้วล่ะ
ก็ประมาณห้าสิบกว่าปีกว่าจะเจอกันที
อ่าห้าสิบกว่าปีนี่ร้อยกว่าปีแล้วเราไม่ได้เจอกันจะบ้าแล้ว แต่เมื่อก่อนจะไปงานวันเกิดแล้วก็ไปงานแต่ง
งานบวช
หนักๆงานบวชหนักๆเขาชักไปงานศพบ่อย
อนันตปัตทเยอปติเทเทนา
อาจารย์เย มา
อปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติกืดกืดกืดนี่
ปัจยา เกิดเกิดเนี่ยโหเพลง
ยอดวิวยอดวิวเป็นไงเพลงนี้
ยอดวิวกำลังแตกหน่อเพราะว่า
ไม่ใช่
มันไม่ใช่
ฝนตก
หน่อไม้
ยอดกฐิน
เออพี่แก
เออมันคนละยอดกัน
ยอดวิวเขาดีเขาเพลงเขาดังตลอด
ดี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  เพลงคุณใสก็ดังก็มีคาถานี่เหมือนกัน
เออ
ยังไงคะ
อยากจะเรียกพี่เหลือเกินแต่งตัววัยรุ่นมากเลยฮะ
เปรี้ยวกว่าพวกหนูอีก
เออเปรี้ยวไม่ได้ซักหลายวันแล้วมันเปรี้ยวแล้ว
อย่างนายโยงก็ยังเจอบ่อยตามหน้าจอนะคะ ส่วนน้าหน่อยเห็นที่ไรต้องนึกถึงท่อนเพลงดังเมื่อกี้โชว์ไปแล้วอปัตติเยอปัตติเทเทนานะคุณผู้ชม ก็คือ ใช่ไหมดิฉันก็ชอบ คือเอาไปร้องเพลงไหนจะใส่ท่อนนี้ตลอด เป็นท่อนขาย ส่วนน้าเฉินเนี่ยไม่ค่อยได้เจอตัว เพราะตอนนี้ไปเป็นพ่อค้าลูกชิ้นอยู่ที่ร้านพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มที่ปทุมธานี ใครคิดถึงก็ไปชิมกันได้นะคะ ถ้าคิดถึงห้ามพลาดสารพันลั่นทุ่งบางเขนพรุ่งนี้บ่ายสามโมง ดิฉันนี่คือคุมสติไม่อยู่เลยทีเดียว
เมาเผลออ้วกหนีหมดเลย